สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานตัวโคมไฟสนามนะครับ BOL M สองศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับข้างบนเนี่ยจะเป็นแผงโซล่านะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ วิธีการใช้งานก็คือขั้นแรกนะให้กด ค้างหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการเปิด โอเค จะเห็นว่าไฟมันจะสว่าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเมื่อมีคนเดินผ่านเนี่ย เซ็นเซอร์จะทำงานไฟก็จะสว่างขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกดครั้งที่สองเนี่ยจะเข้าสู่โหมดที่สอง ตอนนี้ไฟก็คือจะสว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด ตอนนี้เซ็นเซอร์จะไม่ทำงานแล้ว เมื่อกดอีกครั้งหนึ่งเป็นโหมดที่สาม ไฟสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อไม่มีคนเดินผ่าน ไฟจะดับ แล้วเมื่อมีคนเดินผ่านไฟก็จะติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม อันนี้ตอนนี้เรารอให้มันดับ มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบวิหรือประมาณนั้นนะฮะ จะเห็นว่าไฟค่อยๆหรี่ลงแล้วก็ดับ แล้วเมื่อมีคนเดินผ่านปุ๊บ ไฟก็จะติดเหมือนเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดค้างนะครับเพื่อเป็นการปิดการใช้งานนะครับ ไฟจะกระพริบสามครั้งแล้วก็ดับ ครับ